สนับสนุนรายการโดย กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต นิยามใหม่ของการประกันชีวิต
หลังจากอิ่มท้องแล้วนะครับ เราก็จะพาคุณผู้ชมมาซื้อของ First Gift กันครับ
ครับ
วันนี้จะเป็นอะไร First ขนาดไหนไปดูกันครับ นี่ครับ นาฬิกา
เต่าน้อย
น่ารักฟรุ้งฟริ้ง
สำหรับคนกุ๊กกิ๊ก
ฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้ง
นี่สำหรับช่างกล้องของเรา
นี่นาฬิกา
เป็น ที่ทำวอฟเฟิลครับผม นะฮะ ใช่ที่ไหนล่ะ โอ้ นี่บอกได้นะครับว่าหางปลาอะไรหางปลาฉลาม
กินทะเลอยู่เลยครับ
อันนี้คือรวมมิตรหอยนะครับ ใครชอบหอยก็ มาได้ที่ Maldives ของสะบัดชัย
ครับผม ผมเห็นเลยน่าสนใจผมเห็นนี่
เฮ้ย
นี่ ผมชอบเลยนี่
เฮ้ยเจ๋งเลยนะ งามงดชดช้อย
คุณว่า
น่าจะ handmade นะนี่
ใช่เลยครับ handmade ผมว่าจะเอานี้ฝากคุณผู้ชม
เฮ้ยจริงเหรอคุณนี่เลือกของดีนะฮะ
และนี่ครับคือของฝากที่ผมกับแม็กเลือกฝากคุณผู้ชมครับ
ครับผม
สิ่งนี้มีความพิเศษยังไงอยากรู้ไหมครับ
อยากครับ
อันนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนคือเรือของชาวประมงของชาว Maldives เลยคือเรือลำนี้มี2ประเภทคือประเภทที่มีมอเตอร์กับใช้ใบพัด
อืม อืม
sailing
อ่า
คืออันนี้ก็คือจะย่อส่วนลงมาเป็นเรือจำลองเพื่อเป็นของฝากครับผม
ครับ
ก็เป็น handmade ทั้งหมดเลย
handmade
ครับ
แต่ดูจากรูปลักษณ์แล้วน่าจะเป็นไม้ โรสวูดนะครับ
คุณเชี่ยวชาญด้านไม้เหรอครับ
อ๋อเมื่อกี้พี่เขาบอกครับ
อ๋อผมก็นึกว่าคุณเชี่ยวชาญด้านไม้อยากได้ทำยังไงครับ
ไปติดตามดูเลยครับ
ลุ้นรับของฝากจากต่างประเทศง่ายๆ กับรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก เพียงคุณตอบคำถามว่ากิจกรรมทางน้ำที่นิวและแม็กซ์เล่นในวันนี้คืออะไร พิมพ์ U1 Jet Ski พิมพ์ U2 Stand Up Paddleboard ทราบคำตอบแล้วส่งคำตอบมาที่ 4838323 ผู้โชคดีที่ตอบถูกเป็นอันดับที่ 12 48 และ 100 จะได้รับเรือชาวประมงจำลอง จากสาธารณรัฐ Maldives จำนวน 3 รางวัล คุณสามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ 10 กรกฎาคม ถึง 12 กรกฎาคม 2559 ประกาศผลผู้โชคดีทางรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกในสัปดาห์หน้า ประกาศผลผู้โชคดีที่ได้รับรางวัล ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
และนี่เป็นแค่ชิ้นเล็กเท่านั้น
ไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ไว้ก่อนเลย
ครับผม
เรามีชิ้นใหญ่นะครับผมไปเที่ยว Maldives ฟรีเลย
มาฟรีๆแบบเราเลยแบบ first first เลยอยากได้ทำยังไงไปดูกันเลยครับ
ถูกต้อง
เที่ยวสุดโลกแบบฟรีๆ กับ The First Ultimate เพียงคุณดูรายการและร่วมตอบคำถามในรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ให้คุณร่วมโหวตว่าคุณอยากทำอะไรที่สาธารณรัฐ Maldives มากที่สุด พิมพ์ T1 ดำน้ำ พิมพ์ T2 พายเรือแคนู พิมพ์ T3 เล่น wakeboard ส่งคำตอบมาที่ 4838323 คำตอบใดได้รับการโหวตมากที่สุด จะนำรายชื่อผู้ที่ส่งคำตอบนั้น มาจับรางวัลเพื่อหาผู้โชคดีที่จะได้รับแพ็กเกจทัวร์ท่องเที่ยวสาธารณรัฐ Maldives จำนวน 2 รางวัล รางวัลละ 1 ที่นั่ง ร่วมเล่นสนุกได้ตั้งแต่วันที่ 12 มิถุนายน ถึง 6 กันยายน 2559 จับรางวัลครั้งที่ 2 ในวันที่ 8 สิงหาคม 2559 ประกาศผลในวันที่ 14 สิงหาคม 2559 ภายในรายการ The First Ultimate รวมมูลค่าของรางวัลครั้งที่ 2 ทั้งหมด 2 รางวัล มูลค่า 129,800 บาท ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook The First TV Thai แล้วไปเที่ยวแบบสุดโลกด้วยกันนะครับ ประกาศผลผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลแพ็กเกจทัวร์ท่องเที่ยวฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น สุด Ultimate 2 รางวัล ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
และวันนี้นะครับเราจะมาไม่ถึง Maldives เลยครับถ้าขาดผู้ใหญ่ใจดีเหล่านี้ครับ
ข้าวตาฟันดีครับ
Canon Printer
ครับผมแล้วก็ขอขอบคุณนะครับเสื้อผ้าสวยๆจาก Quicksilver ครับ
เครื่องสำอาง Estee Lauder ครับ
agoda.com ครับและก็ Safari Island Resort ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
และสัปดาห์หน้านะครับเรายังอยู่ที่ Maldives กันอยู่แต่ว่าผมจะพาเข้าเมืองมาเล่เมืองหลวงของ Maldives
ถูกต้อง
ผู้คนจะเป็นยังไงเมืองจะเป็นยังไงบ้างสัปดาห์หน้าติดตามกันให้ได้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ด้วยรอยยิ้มคำทักทายโลกใบนี้
รายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก จัดโปรแกรมท่องเที่ยวสุดพิเศษ 3 วัน 2 คืน ที่จะพาคุณไปดินแดนสวรรค์แห่งมหาสมุทรอินเดีย ที่สาธารณรัฐ Maldives เริ่มต้นด้วยการพาคุณบินลัดฟ้าไปสู่เกาะแห่งสวรรค์ โดยสายการบินบางกอกแอร์เวย์และต่อด้วยการพาคุณขึ้น seaplane ไปยังที่พักสุดหรูที่ Safari Island รีสอร์ทซึ่งเป็นห้องพักที่อยู่กลางทะเลที่จะทำให้คุณสัมผัสกับท้องทะเลอันสวยงามอย่างใกล้ชิด และคุณยังได้สัมผัสความงามของพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกบนผิวน้ำทุกวัน ต่อด้วยพาคุณไปชื่นชมความงามของใต้ท้องทะเลอย่างเต็มอิ่ม ด้วยการพาคุณไปล่องเรือส่วนตัวเพื่อไปดำน้ำชมปะการัง บนเกาะที่ยังมีสภาพทางทะเลสมบูรณ์ที่สุด และฟินกันไปให้สุดกับมื้ออาหารสุดหรู และเครื่องดื่มที่จะเสิร์ฟให้คุณแบบไม่อั้น ทั้งหมดนี้กับราคา 69,500 บาท แต่พิเศษสุดๆ เราจัดให้คุณไปเที่ยวแบบสบายๆ เพียง 48,900 บาท ย้ำอีกที 48,900 บาท สงวนสิทธิ์เฉพาะ 30 ท่านแรก เดินทางวันที่ 15-17 กันยายน 2559 นี้เท่านั้น เพียงคุณโทรมาหลังรายการจบจนถึงเวลา 22 นาฬิกา และวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ได้ที่เบอร์ 095 252 8078 095 252 8078 เพียงแค่คุณเปิดใจ ลองไปกับ First Ultimate
ไปสู่ดินแดนที่ใจเราฝันค้นพบประสบการณ์กับ The First Ultimate Let's go to the party. The First Ultimate, The First Ultimate. Oh baby. The First Ultimate, The First Ultimate, The First Ultimate.
Amarin TV.